หนังสือเสียงนิยาย เรื่อง รอยเสน่หาซาตาน บทที่ 13 ซาตานพิโรธ พิชยศ แต่งตัวอย่างไม่รีบร้อน ด้วยเพราะเวลาอันเหลือเฟือ เมื่อเสร็จเรียบร้อยจึงค่อยออกมาจากห้องนอน แล้วความว่างเปล่า ไร้ซึ่งมนุษย์สองหน้าก็ทำให้เขาอารมณ์ดีขึ้นมานิดหน่อย คำพูดของพิมวรันที่จ้องอาฆาตรักเอยผู้หญิงที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสมบัติส่วนตัวของเขา ยังดังแว่วก่อกวนให้อารมณ์เสียได้อย่างต่อเนื่อง ระหว่างเดินทางมาทำงาน แต่เมื่อนึกถึงดวงตาหน้าสวยใส เสียงหวานช่างเจรจา กาแฟรอบเช้ารสเลิศ พิชยศก็รู้สึกกระปรี้กระเปร่า สดชื่นแจ่มใสมีชีวิตชีวาขึ้นมาทันตาเห็น วาดภาพรอยยิ้มแสนน่ารักที่ต้องเจอทุกเช้า สายบ่ายเย็นจนคิดไม่ออกจริงๆ ว่าถ้ารอยยิ้มนี้ไม่อยู่ให้เขาเห็น แล้วเขาจะยังมีความสุขเหมือนทุกวันนี้หรือไม่ เวลา 8:15 น.คือเวลาที่ท่านประธานกรรมการบริษัทจะมาถึงห้องทำงาน เขาจะช้ากว่าพนักงานทั่วไปเพียง 15 นาทีในทุกๆวัน อย่างตั้งใจพิชยศจะจอดรถไว้ที่อาคารด้านหน้าซึ่งเชื่อมต่อมายังตึก เดินผ่านแต่ละแผนก มายังห้องทำงานที่อยู่ด้านในสุด โดยหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะใช้อาคารจอดรถด้านหลังที่เชื่อมต่อมายังห้องทำงาน ได้เลยโดยไม่ต้องเสียเวลาเดินอ้อม และพนักงานทุกคนต่างก็ซึมซับการตรงต่อเวลา และความตั้งใจในการทำงานของท่านประธาน หนุ่มไฟแรงไปโดยไม่รู้ตัว วันนี้พิชยศมาถึงเร็วกว่าปกติครึ่งชั่วโมง ผ่านโต๊ะทำงานเลขาหน้าห้อง ความว่างเปล่าทำให้รู้สึกผิดหวังเล็กๆ ที่ไม่ได้เห็นรอยยิ้มหวานแสนน่ารัก แต่เหลืออีกตั้ง15 นาที กว่าจะได้เวลางานเจ้าของรอยยิ้ม คงยังเดินทางมาไม่ถึง ไม่เป็นไรอีกแค่ไม่ถึงชั่วโมง กาแฟรสชาติคุ้นเคยก็จะถูกยกมาเสิร์ฟแล้วเขาจะได้เห็นหน้าแม่บ้านประจำตัวที่น่ารักที่สุด เวลาผ่านไปประมาณ 9 โมงเช้า แม่บ้านประจำบริษัทยกกาแฟเข้ามาเสิร์ฟ พิชยศรีบละสายตาจากแฟ้ม รอยยิ้มที่กำลังจะผุดขึ้นบนใบหน้าคมเข้มแปรเปลี่ยนเป็นบึ้งตึงทันทีที่เห็นว่าไม่ใช่คนที่เขากำลังรอเริ่มโกรธที่เลขาส่วนตัวซึ่งรั้งตำแหน่งเมียบำเรอ ละเลยหน้าที่ ซ้ำยังให้เขารอเก้ออีกต่างหาก เมื่อแม่บ้านออกไปพิชยศเตรียมกดปุ่มสปีกเกอร์โฟนเพื่อ ลงโทษหญิงสาวด้วยการต่อว่าให้สาสม แต่ก็มีสายภายในเข้ามาขัดจังหวะเสียก่อน ครับ เปล่งเสียงแบบไม่มีอารมณ์จะคุย พี่น็อตแนทเองนะคะ ยายแนทว่าไงมีอะไร เสียงห้วนเพราะยังปรับอารมณ์ไม่ทันพิชยศเริ่มเสียศูนย์ เรื่องการควบคุมอารมณ์ก็เฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับรักเอยเท่านั้น รักเอยไม่สบายค่ะขอลา1 วัน แล้วทำไมเขาไม่โทรมาลากับพี่ รักเอยเขาโทรมาลากับแนทแล้วนี่ค่ะพี่น็อต เถียงแทนเพื่อน สาวทั้งๆที่รู้ว่าเพื่อนผิดเต็มประตู ดีนะทำงานกับพี่แต่ลากับแนท ประชดประชันแบบสุดฤทธิ์ ราวผู้หญิงปากจัด กัดไม่ปล่อย รักเอยไม่ค่อยสบายคงอยากพักผ่อนนะคะพี่น็อต พี่รับทราบแล้วมีอะไรอีกไหม ตัดบทยังไม่มีอารมณ์จะคุยต่อเพราะอยากโทรศัพท์ไปหาเจ้าตัวต้นเรื่องทั้งห่วงใยทั้งโมโหที่เธอทำอะไรก็ไม่ได้อย่างใจ ไม่มีค่ะพิรยดาวางสายพร้อมด้วยน้ำเสียงบ่นเล็กๆกับตัวเอง พี่น็อตนะพี่น็อตไปกินอะไรมาหงุดหงิดแต่เช้า มือถือเครื่องจิ๋วสีชมพูสดใสที่อยู่บนโต๊ะรับแขกในห้องนั่งเล่นยังคงสั่น จนเกิดเสียงดังแต่เจ้าของเครื่องกลับนั่งกอดเข่า เจ้าจุกมองการสั่นสะเทือน แบบไม่รู้สึกรู้สาเหมือนหุ่นยนต์ไร้ชีวิต สายแล้วสายเล่าเฝ้าวนเวียนโทรมายังไม่รู้จักหยุด ไม่รู้จักหย่อน แต่ก็ไม่ทำให้รักเอยใจอ่อน จนคนที่มาอยู่เป็นเพื่อนเริ่มทนไม่ไหว อยากจะเข้าไปรับแทนแต่ก็ดูเป็นมารยาทที่ไม่งาม รักเอยทำไมไม่รับล่ะ เขาโทรมาจะ20 สายแล้วมั้งเนี่ย น้องสาหรือสาธิตที่วันนี้ถูกเรียกตัวให้มาอยู่เป็นเพื่อนตั้งแต่เช้าเริ่มทนไม่ไหว ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเขาก็เบื่อ เลิกโทรเองนั่นแหละ คงยากเพราะตั้งแต่น้องสามาถึง นี่มันครึ่งชั่วโมงแล้วนะ ยังไม่เห็นโทรศัพท์ของรักเอยจะหยุดสั่นสักที ช่างมันเถอะ ไม่ช่างแล้วน้องสาให้รักเอยคุยกับเขาซะ เขาโทรมาเราก็ต้องพูดกับเขาไป นึกถึงเวลาที่เราโทรหาใครสักคน เพื่อจะอธิบายอะไรสักอย่าง เรายังอยากให้เขารับฟัง แล้วกระหน่ำโทรมาตั้งหลายสายแบบนี้ แสดงว่าเขาต้องอยากให้รักเอยรับฟังคำอธิบายจากปากเขาบ้าง เขาไม่มีอะไรจะอธิบายหรอก ทำไมถึงคิดแบบนั้นล่ะ น้องสาไม่รู้ว่าใครคือคนที่ทำให้เพื่อนต้องมีอาการแบบนี้ แต่ก็ไม่คิดจะถามถ้าเพื่อนยังไม่พร้อมจะบอก แต่น้องสาพร้อมเสมอสำหรับการเป็นศิรานีชั้นเยี่ยมของเพื่อนรัก ก็เขายังไม่รู้ว่ารักเอยไม่รับโทรศัพท์เขาเพราะเรื่องอะไร อ้าว ก็รักเอยไม่อยากพูดไม่อยากเจอหน้าเขา แน่ใจ แน่ งั้นก็ปิดเครื่องหนีซะ ไม่เอา แสดงว่าอยากคุยกับเขาแต่งอน รักเอยไม่ได้งอน งั้นก็ตัดขาดจากเขาไปเลย เฮ้ยแต่รักเอยยังไม่ได้ฟังความจริงจากปากเขาเลย นั่นไง อยากฟังความจริงจากปากเขา แต่ไม่รับโทรศัพท์ ยังไงกันผู้หญิงนี่เข้าใจยากจริงๆ จะว่าไป น้องสาก็เป็นผู้หญิง แต่เป็นผู้หญิงในร่างผู้ชายที่เข้าใจง่ายไม่ยากเย็น เออ งั้นก็รับซะ น้องสาจะเข้าครัวไปทำอะไรอร่อยๆมาทาน หวังว่าออกมาคงจะมีชีวิตชีวาไม่เป็นผีดิบตายซากแบบนี้นะ พูดจบก็หยิบโทรศัพท์เครื่องจิ๋วยัดใส่มือเพื่อนรักทันที พร้อมกดรับให้ด้วยเสร็จสรรพ รักเอยยังไม่ทันจะกรอกเสียงลงไป พิชยศซึ่งกดโทรศัพท์หาจนประสาทจะกินก็ใจร้อนสวนกลับ เสียงดังแทบจะทันทีไม่เว้นวรรคให้คนปลายสายได้กรอกเสียงตามรับมาเสียก่อนคะ ไม่มาทำงานทำไมไม่โทรหาผม ทั้งโกรธโมโหห่วงใยและอื่นๆอีกมากมาย รักเอยโทรลากับคุณพิรยดาแล้วนี่คะ สรรพนามที่ใช้เรียกเพื่อนรักต่อหน้าทุกคนในบริษัทคือคุณพิรยดา รักเอยยังไม่พร้อมจะบอกใครว่าเป็นเพื่อนรักกับรองประธาน แม้แต่พิชยศเองก็ไม่เคยรู้ แล้วทำไมไม่โทรหาผม รักเอยคิดว่าคุณไม่ว่าง แอบประชดประชันเล็กๆใส่เขา แบบที่เจ้าตัวเองก็ไม่รู้ ทำไมถึงคิดว่าจะไม่ว่าง ก็คิดว่าไม่ว่างนะสิคะ เถียงคอเป็นเอ็น หงุดหงิด อารมณ์ไม่ดี น้อยใจ เสียใจ สารพัดความรู้สึก ผมจะไปหาที่ห้อง ใจเริ่มร้อนรนเมื่อรู้สึกว่าเด็กหญิงที่เคยว่านอนสอนง่าย กำลังพูดไม่รู้เรื่อง รักเอยจะออกไปข้างนอก รักเอย เสียงพูดเบากลายเป็นดัง แต่เปลี่ยนเป็นตวาดในที่สุด คะ รักเอย ตอบรับเสียงเรียบและเย็น